โอเคก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ SNI วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการใช้โปรเติมเพชรนั่นเองครับจะมีขั้นตอนอย่างไรแล้วมันสามารถรับได้ทันทีหรือไม่วันนี้เรามีเทคนิคมาบอกกันครับจะเป็นยังไงมารับชมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับอันดับแรกให้คุณสังเกตตอนนี้ก่อนนะครับเห็นที่คูปองนะครับเป็นคูปองโปรของผมนั่นเองครับนั่นก็คือเติมเท่าไหร่อ่ะ ขั้นต่ำ1บาทรับคืนสูงสุด2บาทนะครับสำหรับใบที่1นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำเงื่อนไขกันเลยเอาล่ะจากจุดสังเกตนี้คุณจะเห็นว่าผมมีข้อเสนอพิเศษครับที่เป็นกล่อง supply ตรงนี้นะครับก็จะมีข้อเสนอพิเศษก็คือลดสูงสุด 97% ครับสำหรับ ID ณตอนนี้ของผมนะครับดูก็จะเหลือเท่าไหร่จ่ายแค่10บาทรับไปเลย299เพชรแล้วก็ตามด้วยกล่องสุ่มปืนอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากเงื่อนไขแล้วจำได้ไหมว่าคูปองผมที่ผมได้มาก็คือ ขั้นต่ำเงื่อนไขต้องเติมอย่างน้อยเท่าไหร่จ่ายอย่างน้อย1บาทแล้วลดเท่าไหร่คูปองเงินคืนลด เท่าไหร่เอ่ย2บาทเพราะฉะนั้นถ้าผมจ่ายในตอนนี้ผมก็เท่ากับว่า ผมจ่าย10บาทแล้วคืนให้ผมมี2บาทเพราะฉะนั้นสรุปเบ็ดเสร็จผมจะจ่ายอยู่ที่8บาทเท่านั้นเองนะครับไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเติมเข้าไปก่อนโอเค เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูจำนวนเงินที่อยู่ใน AirPay กันนะครับ รอสักครู่ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ88บาทกระเป๋าหลัก86บาทโบนัส2บาทนั่นหมายความว่าผมมีตังอยู่จำนวนหนึ่งแล้วทีนี้ก็ลดไปแล้วเท่าไหร่อ่ะเป็นตามที่ท่านเห็นนะครับแล้วต่อจากนี้ยังไงต่อจากนี้ผมก็จะมาใช้ใบที่2นะครับเมื่อใช้ใบที่2ให้ดูเสร็จเรียบร้อยโปรตรงนี้ก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นหลายคนที่อยากที่จะได้โปรมากกว่านี้โปรมากกว่านี้แต่กลัวที่จะไม่ทันนะครับอยากได้โปรมากกว่านี้แต่กลัวที่จะไม่ทันเราจะมาไขปมตรงนี้กันแล้วมันจะโชคดีมากๆถ้าเราเจอวิธีการใช้นะครับส่วนหลังจากที่ใช้ใบที่2เสร็จมันต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งผมจะบอกว่ารอถึงตรงไหนครับมันมีให้ดูรับชมต่อครับเอาละครับคุณก็สังเกตได้ว่าใบที่2นี้มันคืน 100% สูงสุด35บาทนั่นเองครับโบนัส35บาทครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเติม35บาทเป็น100เพชรเข้าไปนะครับ มันก็จะได้มาฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มครับเงินก็จะกลับเป็นโบนัสเหมือนเดิมครับก็สามารถใช้จ่ายได้ใน AirPay เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรครับตอนนี้แต่ที่ผมอยากให้สังเกตตรงนี้ไว้ครับใช้ได้ถึงวันที่ 22 ถึงวันที่ 1 เดือนหน้านะครับวันที่ 2 วันที่ 22 ถึงวันที่ 1 เดือนหน้า มันจะเป็นอาทิตย์หนึ่งพอดี เห็นไหม มันจะเป็นอาทิตย์หนึ่งพอดีโอเคเมื่อเราใช้คูปองใบที่2ไปนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้มีอยู่ ทั้งหมด88 บาทแต่ว่ากระเป๋าหลักมีอยู่35 บาทแต่โบนัสตอนนี้เป็น35 บาทนะครับก็เข้าเงื่อนไขโปรไปเรียบร้อยครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมารอให้ถึงอาทิตย์หน้าเลยนะครับเราจะมาดูว่ามัน จะสามารถกดรับโปรได้ทันท่วงทีก่อนคนอื่นเขาหรือไม่ครับ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงครับเหมือนเดิมกันเป๊ะ ซื้อ1แถม1ผมยังกดได้ทันเห็นไหมครับเนี่ยเงื่อนไขเดียวกันเลยซื้อ1แถม1นะครับไม่ต้องห่วงเห็นไหมครับแล้วก็ดูตรงนี้นะกดไปก็ได้แล้วรับเงินคืนใบแรก2บาท ใบที่2 100% เต็มนะครับเงื่อนไข สังเกตที่เงื่อนไขนะครับใบแรกนะดูที่ใบแรกเพราะว่าอันนี้ผมกดรับเฉยๆแต่ว่าผมไม่ได้เติมแล้วนะครับแค่อยากจะมาสาธิตให้ดูจำได้ไหมวันที่1นะครับมันเป็นวันที่1แล้วใช้ได้ถึงวันที่2จริงๆแล้วใบที่2อีกใบมันจะเก็บไว้ได้นานกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับแล้วผมจะรออีกอาทิตย์หน้านะครับอีกอาทิตย์หน้าแต่ผมจะไม่กดนะแต่ผมจะไม่กดรับนะอาทิตย์หน้าผมจะให้คนอื่นรับสิทธิ์แทนเพราะว่าการรับสิทธิ์ไปแล้วไม่ได้ใช้มันก็เหมือนกับเสียสิทธิ์ไปคนที่อยากเติมจริงๆก็ไม่ได้ใช้นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นระบบนี้มากกว่านะครับตอนรับรับสิทธิ์แต่รับสมมติจำกัดอันนี้ไม่ชัวร์นะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่ารับได้ 1,000 คนรับสิทธิ์มาได้ 1,000 คนแต่ว่าจะมีใน 1,000 คนนั้นจะเติมทุกคนไหมอันนี้ไม่ชัวร์ว่าถ้าเกิดว่าไม่เติมสิทธิ์จะเวียนไหมหรือว่าสิทธิ์หายไปขณะที่ไม่เติมเลยอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับก็แค่คิดเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในอาทิตย์ต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้ก็จะเป็นช่วง วันที่1นะครับช่วงวันที่1วันที่2จะจริงๆมันน่าจะอาทิตย์หนึ่งอ่ะที่เราจะกลับมารับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันที่เราคอยก็มาถึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็ค ยอดกันก่อนนะครับตอนนี้ผมมีตังในกระเป๋าหลักอยู่ที่35 บาทนะครับแล้วโบนัส53 บาทโบนัส35 บาท สวยดี วันนี้ก็หลักฐานนะครับเป็นวันที่7นะครับวันที่7วันที่7ส่วนใหญ่ ทุกๆวันอาทิตย์มันจะมีโปรพิเศษมานะครับ ทุกๆวันอาทิตย์มันจะมีโปรพิเศษตอนผมเข้าตอนเท่าไหร่อ่ะ6 นาฬิกาก็คือ6 โมงเช้าอ่ะตื่นเช้ามาแล้วผมเข้าลองมาเช็คดูมันสามารถที่จะกดได้อยู่นะครับแต่พอเวลาผ่านไปตอนนี้ 8:30อ่ะก็คือ 8:30 น.แล้วแหละตีเป็น ตอนนี้อาจจะ26อ่ะตีเป็นไว้เลย ก็คืออันนี้โปรพิเศษนะ เห็นไหม35 บาทรับ300เพชรต่อโหดมาก โหดมากครับโปรพิเศษแต่ว่าเงื่อนไขมันหมดไปแล้วเพราะว่าโอ้อย่างว่าแหละวันหยุดครับคนตื่นเช้ามาแล้วก็ เห็นโปรเนี้ยอย่างรวดเร็วนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรายละเอียดของโปรพิเศษเอามาให้ดู ทุกๆวันอาทิตย์นะส่วนใหญ่จะมาทุกๆวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ก็ใบแรกใบที่2ใบที่3รับเงินคืน1บาทขั้นต่ำเติมขั้นต่ำ20 บาทนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกดีๆนะครับ โอเค มาดูส่วนของเนี่ยครับ คูปองพิเศษรายสัปดาห์เห็นไหมครับเขาจะบอกเขียนไว้เลยว่าเป็นรายสัปดาห์เงื่อนไขครับอันนี้ผมไม่ได้กดรับนะแต่ว่าผมจะมาบอกว่า เนี่ยครับ มันเริ่มดูที่วันเริ่มวันที่1ถึงวันที่7เพราะฉะนั้นวันที่8มันต้องมีอะไรอีกแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารับไม่ทันหรือว่าเราอยากรับต่อเนื่องนะครับโดยที่ได้รับสิทธิ์ทันนะครับบอกไว้ก่อนเลย เรามาดูวันที่มันถึงวันที่7ใช่ไหมแสดงว่าวันที่8ต้องมีอะไรแน่ๆเดี๋ยวเรามารับชมติดตามกันพร้อมกันเลยครับ อ่ะและแล้วก็มาถึงวันที่เรารอคอยกันอีกครั้งนะครับเราจะมาเข้า AirPay เพื่อที่จะมาดู โปรของเรานะครับ วันนี้วันที่8นะครับต่อจากเมื่อวานโอเคไหมต่อจากเมื่อวานเลยก็คือหลังจากที่ต่อจากเมื่อวานเราเข้ามาดูที่คูปองเห็นไหม เข้ามาดูจะไม่มีสักคูปองนะฮะเพื่อให้แน่ใจว่า วิธีนี้ได้ผลชัวร์นะครับยืนยัน ปะเติมเกม มา เราเล่น Free Fire เราก็ต้องเติมเกม Free Fire อยู่แล้วนะครับ โอเคเลื่อนมาเอาแล้ว Promotion ลูกค้าใหม่เนี่ยมาตลอดเอ๊ะแต่มันมีหมดนะลูกค้าใหม่ยังมีหมดนะเพราะฉะนั้นแต่ของเราไม่ใช่ลูกค้าใหม่ละ โอเค คูปองพิเศษรายสัปดาห์เห็นไหมมาแล้ว เห็นไหม ยังเก็บได้นะครับขนาดเที่ยงยังเก็บได้เพราะว่าช่วงจังหวะนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ คนเรียนกันอยู่ใช่ป่ะเด็กๆก็จะไปเรียนน้องๆเด็กๆก็เป็นวัยทำงานก็จะไปทำงานกัน แล้วก็อาศัยจังหวะช่วงเที่ยงเลยรับซะเลยอย่างเงี้ยก็ทันนะครับทัน คือ Promotion แบบนี้ผมมองว่า ให้เข้ามาดูในนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าไปดูจากที่อื่นมันจะไม่ทัน ให้เข้ามาดูจาก AirPay โดยตรงดีกว่าครับแล้วถ้าสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับก็จะเป็น คูปองสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่9นะครับแล้วหลังจากที่เราใช้คูปองนี้ไปนะครับเราก็ต้องรออีก1สัปดาห์เพราะฉะนั้นประมาณวันจันทร์หรือวันอาทิตย์กลับมาดูอีกครับรับรองทันแน่นอนครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวิธี การใช้โปรเติมเพชรให้ได้เพชรมากที่สุดนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้กันเลยนะครับส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วขออนุญาตไปใช้เพชรก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับดูจังหวะนี้น่ะเห็นไหมถ้าเกิดว่าตรงๆยังไงก็เข้าครับ วิ่งมาตรงๆอย่างนี้ไม่เหลือบอกแล้ว อ้าวน่ะจังหวะนี้อีกทีนึงครับ คือตอนนี้ผมรู้วิธีการวางเป้าที่จะยิงแบบที่ศัตรูวิ่งมาโดยตรงได้ครับแต่ว่าข้างๆผมยังไม่แน่ใจครับ จังหวะนี้บอกแล้วอย่าตรงๆ